아, 오늘 공연은 영 시원치 않네.
ฮ่าการแสดงวันนี้ไม่ค่อยดีเลยแฮะ
오잉크, 좀 더 박자를 살려야지.
ออยค์นายต้องรักษาจังหวะนะ
이곳 구구는 음악의 성지라고. 피아니스트의 성지인 거야.
เขตที่เก้าเขตนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งดนตรีเลยนะ มันคือบ้านเกิดของดิเปียนิส
아, 아이씨. 아, 내 나름대로 최선을 다하고 있는 거야.
เอาน่าพวกฉันทำดีที่สุดของฉันแล้วนะ
혹시 히요가 했던 말이 아직도 신경 쓰여?
นายยังงงกับสิ่งที่เฮียฮาวพูดอยู่อย่างนั้นเหรอ
어떻게 신경을 안 쓸 수가 있냐.
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าฉัน
도서관에 가면 더 이상 연주를 못할 수도 있다고.
นี่อาจเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเราก็ได้ถ้าเราไปที่ห้องสมุดนั่นนะ
신나는 음악 속에서 다 털어버리라고.
หมดกังวลไปกับเสียงเพลงอันเร้าใจเถอะ
오잉크, 앞으로도 그런 시답지 않은 일로 집중 못해서 그따구로 연주하면 널 악기로 써버릴 거야.
โออิง ถ้านายมัวแต่ฟุ้งซ่านด้วยความกังวลเล็กๆน้อยๆแบบนั้น ฉันจะทำนายเป็นเครื่องดนตรีแล้วนะ
찬성.
벌써부터 잡생각에 연주를 게을리하면 정말 곤란해.
เราไม่สามารถปล่อยให้ความคิดเล็กๆน้อยๆมารบกวนการแสดงของเราอยู่แล้วนะ
너희들은 아직 신입이라 모를 거야. 나 때는 한 번이라도 연주하고 싶어서 별고생을 다 했는데.
พวกนายยังเป็นมือใหม่อยู่ พวกนายคงไม่รู้หรอกว่าเราต้องเจอปัญหาอะไรบ้างในสมัยของฉัน
나랑 꼬끼오, 월 그리고 히호는 그때 들었던 아름답고 황홀한 연주를 다시 한번 재현하기 위해 모든 것을 내려놓고 예술에만 전념할 수 있는 음악대를 결성한 거라고.
ฉัน ดูโดดู วูฟ และฮีฮอล ก่อตั้งวงนี้และอุทิศเวลาทั้งหมดของเราให้กับดนตรี เพื่อที่เราจะได้สร้างการแสดงที่สวยงาม
자꾸 그렇게 정신 놓고 연주할래?
เพราะแบบนั้นก็เลิกจ้องมาที่ฉันและจดจ่ออยู่กับดนตรีซะ
피아니스트의 연주. 오, 알아.
การแสดงของดิเปียนิสเหรอ อ๋อ ฉันรู้แล้ว
오, 나도 그때 그 감미로운 연주를 잊지 못해서 세븐 삼과에 딱 사직서를 내고 음악대에 들어왔지.
ฉันออกมาจาก Section สามของ Seven Association และเข้าร่วมกับวงนี้เพราะฉันไม่อาจลืมท่วงทำนองอันไพเราะนั่นได้
내 모든 걸 내려놓고서라도 그런 연주를 직접 해보고 싶었어.
ฉันอยากจะทำเพลงแบบนั้นเอง ถึงแม้จะต้องยอมสละทุกอย่างที่มี
그래.
도시 전체에 울렸던 그 환상적인 선율을 떠올려 보라고.
ใช่เลย จดจำท่วงทำนองอันไพเราะที่ก้องกังวานไปทั่วเมืองของเรา
십만여 명의 사람들로 이루어진 거대하고 웅장한 피아노.
เปียโนที่ยิ่งใหญ่และสง่างามนั่น สร้างจากคนหนึ่งแสนคนเลยนะ
힘줄 하나하나가 튕기며 자아냈던 아름다운 선율.
เสียงอันไพเราะที่เกิดจากการตีเส้นเอ็นแต่ละครั้ง
인간이 연주자에 의해서 얼마나 아름다운 소리를 뿜어낼 수 있는지 그제서야 깨달았지.
มันทำให้ฉันรู้ว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นได้สวยงามเพียงใดในมือของนักแสดงที่ถูกต้อง
특히 피날레에 이르던 해결사와의 합주.
โดยเฉพาะวงดนตรีที่มีฟิกเซอร์ในตอนจบ
격렬한 합주 끝에 해결사들도 피아노가 되어 함께 음악에 녹아들었잖아. 내가 그 자리에 있었다면 정말 좋았을 텐데.
ในตอนท้ายของคอนแชร์โตที่เข้มข้นนั่น ฟิกเซอร์กลายเป็นหนึ่งเดียวกับเปียโนและหลอมรวมเข้ากับดนตรี ฉันหวังว่าฉันจะเป็นแบบนั้นได้นะ
<clears throat> 그 자리에서 직접 공연을 감상한 내가 말해주자면 피날레는 정말 아름다웠다고.
อื้อหือพูดในฐานะคนที่ดูการแสดงในที่เกิดเหตุ ตอนสุดท้ายนั่นน่ะมันวิเศษมากเลยรู้ไหม
악보와 음표들이 말 그대로 눈앞에서 펼쳐졌어.
โน้ตดนตรีแล้วก็โน้ตถูกเปิดเผยต่อหน้าต่อตาฉันเลย
그 악보 위를 따라 질주하며 피아니스트에게 돌진하던 해결사들.
พวกฟิกเซอร์วิ่งข้ามสกอร์และพุ่งเข้าใส่นักเปียโน
그리고 하나둘씩 음표에 파묻혀 몸이 터져나가고
และพวกมันก็ถูกฝังไว้ใต้โน้ตทีละตัว ร่างกายของพวกมันก็จะระเบิดขึ้น
죽지도 못해 향기로운 음표들을 쏟아내며 피아노의 일부가 되었지.
แต่พวกเขาไม่สามารถตายที่นั่นได้ทันที พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเปียโน
그리고 홀로 남은 마지막 해결사는 가장 정성스럽게 해체되고 아름다운 붉은 음표를 흩뿌리며 세상에서 가장 황홀한 소리를 자아냈어.
และฟิกเซอร์คนสุดท้ายที่ยืนอยู่ก็ถูกแยกร่างออกจากกันอย่างระมัดระวัง ทำให้เกิดเสียงที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ ในขณะที่โน้ตสีแดงที่งดงามนั่นกระจัดกระจายจากพวกเขา
그래, 바로 그 연주 자체, 나를 관통했던 천상의 연주.
ใช่ ประสิทธิภาพนั่น เพลงแห่งสวรรค์ที่แทงใจของฉัน
뭐, 마지막에 검은 침묵이 기어코 피아니스트의 손모가지와 목을 따서 분위기 다 잡쳤지만 말이야.
แต่แล้ว Black Silence ก็เข้ามาแทรกแซงและตัดมือและศีรษะของ The Pianist ออก นั่นน่ะ มันทำลายอารมณ์ชะมัด
나도 그 연주의 일부가 되고 싶었는데 말이지.
ฉันเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนั่นด้วย
정말 부럽다. 난 사무소 안에서 저 멀리 들려오는 연주를 멍하니 들을 수밖에 없었는데.
เฮ้อ น่าอิจฉาเธอจังเลย ฉันน่ะได้แต่นั่งในออฟฟิศและฟังเพลงมาจากระยะไกล
나도 하고 싶어. 발끝에 미치는 곡이라도 연주해보고 싶다고.
<laughs> ฉันก็อยากทำเหมือนกันนะ ฉันอยากจะทำเพลงให้มันดีได้สักครึ่งหนึ่งของนักเปียนิสบ้าง
하지만 이게 뭐야. 아무리 악기에 복숭아뼈를 으깨고 힘줄을 튕겨도 종아리뼈에서 살을 긁어놔도
แต่
그 연주에는 닿을 수 없잖아.
แต่มองมาที่ฉันสิ ไม่ว่าจะทุบกระดูกข้อเท้า ดึงเอ็น และขูดเนื้อออกจากกระดูกของเครื่องดนตรีของฉัน แต่ฉันก็ยังไม่ได้เข้าใกล้ของมันเลยสักนิด
게다가 히호와 꼬끼오가 그런 말도 했고.
และฮีฮอลกับดูเดอร์ก็พูดว่า
아니야, 오잉크. 너무 조급해하지 마.
ไม่นะ โออิง ไม่จำเป็นต้องใจร้อนขนาดนั้นหรอก
피아니스트의 연주에 비하면 우리는 발끝에도 미치지 못하지만.
มันก็จริงอยู่ว่าเรายังอีกยาวไกลกว่าจะได้แสดงเหมือนนักเปียโน
확실히 점점 비슷한 소리가 나오고 있다고. 심혈을 기울여서 매일매일 연주를 하다 보면 다 알 수 있을 거야.
แต่เราก็ใกล้จะถึงแล้วเข้าใจไหม ถ้าเราทุ่มเททั้งกายและใจในการแสดงของเราทุกวัน สักวันหนึ่งเราก็จะทำได้
꼬끼오와 히호 그리고 월의 연주는 아름다웠잖아?
การแสดงของดูเดิลดู ฮีฮอล และวูฟนั้นยอดเยี่ยมมาก ใช่ไหมล่ะ
맞아. 셋의 연주는 환상적이었지.
ใช่เลย ทั้งสามแสดงได้อย่างยอดเยี่ยม
다음 공연 준비를 위해 여행을 떠나서 당분간 다시 듣지는 못하겠지만.
พวกเขาไปเที่ยวเพื่อเตรียมตัวกันต่อไป เราคงไม่ได้ฟังสักพักในขณะที่
응. 나도 언젠가 그런 연주를 할 수 있을까?
คือมัน ฉันจะสามารถทำการแสดงแบบนั้นได้สักวันหนึ่งหรือเปล่า
물론이지. 이번 연주를 끝낸 다음 히호가 부탁한 도서관 일을 처리하고 나서 다시 모두 함께 의논해보자.
แน่นอนอยู่แล้ว เรามาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหลังจากที่เราจบการแสดง และจัดการงานห้องสมุดที่ฮีฮอลมอบให้เราดีกว่าน่า
히호가 곧 지금껏 없던 성대한 공연이 있을 거라 했어.
เธอบอกว่าจะมีการแสดงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเลยนะ
게다가 도서관에서는 새로운 음악을 찾을 수 있을지도 모른다고.
และเราอาจจะพบเครื่องดนตรีใหม่ในห้องสมุดด้วยรู้ไหม
응. 나도 히호가 말했던 성대한 공연이 기대돼.
ใช่ ฉันตื่นเต้นที่จะได้เห็นการแสดงที่ฮีฮอลพูดถึง
어디 보자.
그래.
ไหนขอดูซิอ่าฮ่า
다음 공연은 대형마트 같은 곳에서 하자고. 오잉크가 좋아하는 곳이잖아?
ทำไมคราวหน้าเราไม่ไปแสดงในซูเปอร์มาร์เก็ตอีกล่ะ โออิงชอบซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมล่ะ
나도 좋아. 마트는 다양한 종류의 악기들이 넘쳐나서 즐겁다고.
ฉันไปด้วย ฉันน่ะสนุกกับการเล่นเครื่องดนตรีทุกชนิดในซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
<laughs> 고마워 미야오. 고마워 무무. 나 좀 더 열심히 연습할게.
ขอบคุณนะเหมียว ขอบคุณนะมูมู ฉันจะฝึกฝนอย่างหนักเลย
좋아. 다들 연장 챙기라고.
ไม่เป็นไร เตรียมพร้อมกันเถอะทุกๆคน
피아니스트는 죽어서도 미치광이들을 만들고 떠났구만.
ดูเหมือนว่าไอ้นักเปียโนจะทิ้งงานยุ่งไว้มากมายเลยฮะ
망가진 것에서부터 가장 아름다운 연주가 시작된다.
จากจุดแตกหักและพังทลาย การแสดงที่สวยงามที่สุดก็เริ่มต้นขึ้น
너도 피아니스트의 연주가 듣고 싶은 거야?
นี่เธอสนใจที่จะฟังเพลงของนักเปียโนเหรอ
그럴 리가. 그런 음악은 지겹도록 들어봤거든.
ไม่มีทางหรอก ฉันน่ะเคยได้ยินเพลงแนวนี้มาบ้างแล้วล่ะ
저런 미친놈이 또 있었다고?
มีนักดนตรีขี้เล่นอย่างนักเปียโนอีกคนเหรอ
비슷한데 조금 달라. 그러는 너는 피아니스트의 연주를 들어봤어?
แค่คล้ายนะ แต่ไม่เหมือนกันทุกอย่างหรอก แล้วนายล่ะ เคยได้ยินเพลงของนักเปียโนหรือเปล่า
오히려 그날 도시에서 그 망할 소리를 듣지 못한 녀석은 드물겠지.
น่าจะเร็วกว่ามากนะ ถ้าจะนับคนในเมืองที่ไม่ได้ยินเสียงไอ้นั่น
연주가 나를 관통하다 못해 후벼 팔 정도였어. 그리고 또 에이, 아니다. 그런 연 주는 두 번 다시 떠올리고 싶지 않거든.
ดน ดนตรีนั่นไม่เพียงแต่จะแทงใจฉัน แต่มันเกือบจะทำลายร่างกายของฉันแล้ว เออ ไม่มีอะไรหรอก ฉันไม่อยากจะจำการแสดงนั่นอีกแล้วอะ
어쨌든 음악한다는 녀석 중에 제정신이 박힌 사람은 없다니까.
แต่ยังไงก็ตามนักดนตรีทุกคนล้วนมีอารมณ์อยู่ในหัวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนั่นแหละ
다들 종말로 이끄는 연주를 굉장히 좋아하네.
ดูเหมือนว่าพวกเขาจะชอบการแสดงที่นำไปสู่ความพินาศอย่างแน่นอน
그들만 이해할 수 있는 세계라도 있나 보지.
ฉันขอเดาว่าพวกเขาอยู่ในโลกของตัวเองที่ไม่มีใครทำความเข้าใจได้
고양이는?
แมวจะไปแล้วนะ
야옹야옹.
돼지는?
หมูจะไปแล้วนะ
꿀꿀꿀.
토끼는?
กระต่ายจะไปแล้วนะ
어.
슬프다.
น่าเศร้าชะมัดเลย
환영합니다, 손님.
<laughs> ไม่รู้เสียงกระต่าย
의 관장 이자
<laughs> สวัสดีค่ะแขก ฉันผู้บัญชา
무무, 너무 기죽지는 마.
มูมูอย่ารู้สึกดาวขนาดนั้นเลยสิ
하지만 토끼는 이렇다 할 만한 울음소리가 없다고.
แต่กระต่ายไม่มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ
우리가 지어주는 거야.
ถ้าอย่างนั้นเราก็แค่ทำมันเองสิ
좋아.
เป็นไอเดียที่ดีนี่
얘들아.
ทุกๆคน
참 가지가지하네.
<sighs> ไร้สาระชะมัด
그런데 파랑머리 넌 뭐해? 안 들여보내주고?
แล้วทำไมเธอถึงยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไอผมสีฟ้า เธอจะไม่ปล่อยให้เราเข้าไปเหรอ
이런 기계 새끼가 손님을 언제까지 기다리게 할 거야?
ไอหุ่นยนต์โง่ๆอย่าทำให้แขกต้องรอสิวะ
뭐?
ฮะ
저거 휘청거리는 것 좀 봐. 시뻘건 피까지 흘리네.
คิดว่าเก่ง คิดว่าเจ๋งอะทำแบบเนี้ยได้เดี๋ยวกูจะทำให้มึงตายเอง กลายเป็นหนังสือแน่ มึงไม่รอดแน่ คิดว่าเก่งอะฮะ <laughs> ดูสิดู มีเลือดแดงด้วยเหรอเนี่ย
피를 흘려도 살 속은 기계 덩어리네. 에이, 기분 나쁘군.
เลือดยังออกได้ แต่ข้างในก็ยังเป็นเศษโลหะอยู่ เป็นกลิ่นอายที่ไม่ดีเลยฮะ
이번에는 다리를 분질러 줄 수도 있으니까 빨리 들여보내기나 해.
รีบปล่อยให้เราเข้าไปก่อนที่เราจะหักขาเธอจะดีกว่านะ ได้สัตว์ ได้ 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 มา เข้ามาดิ
มึงหยัง
อะไรครับ
เฮ็ดหยัง
ทำงานอยู่ครับ
เออทำรถเออต้องก่อนจะแล้วเฮ็ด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 
มาดิ มาดิ มา ได้ อยากตายนะใช่ไหมได้ อ่า โอ้ นับเป็นโนเนี่ย Jesus อันนี้แพ้ฟัน วูกันหมดเลย อันนี้แพ้ฟันเหมือนกัน โอเค กันแทงเป็นพิเศษ โอ้ ปืนใช้ไม่ได้ งั้นก็ต้อง กันก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ เอาสแกนได้ไปเลยสิกลัวอะไร <laughs> จะลุมอย่างนี้ไหม เอ่อ อันนี้เป็น ทุบสองเหรอ กันอยู่ไหม อยู่ ยิงทิ้งไม่ได้ไหม อยากยิงอ่ะ อยากยิง เออ ไม่ดีกว่า กัน กัน ฟัน เออ หลบ เออ กัน ไม่โหลด ไม่รอดเลย เออ อืม อืม ก็เก่งอยู่นะ ทำไปเล่นไป เอาละ ยิงแม่งเลยแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า หนึ่ง ห้าถึงสิบแปด โอเค ไม่เป็นไรหรอก โดนไปไม่น่าเจ็บเท่าไหร่ มัง <laughs> มัง ไม่ สิบแปด มาเจ็บแน่ๆ สามถึงห้า สองถึงหก ไป ยิง ทิ้งสักโล เอาตัวไหนให้ตายก่อนดี นี่ก่อนก็ได้ เวดับ แสงไม่พอเลย อืม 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 เดี๋ยวเข้าอยู่ หลบ สวย เออ อืม โอ้ย อืม โอเค ไป เสี่ยงๆหน่อย อยากยิงนัดเล็กใส่สักคนนะ มันห้า เวทอัพ มาใหม่อันนี้ได้แบบ เออ อันนี้ เป็น ไม่มีการ์ดอีกนะฮะ อืมอุ้ย แตกเจอร์ อืม เอาเข้าไป กัน กัน อืม อยากเอาให้มันสแต็กเจอร์นะแต่ว่า damage ไม่พอ มันต้องลุมไปนี่แน่ๆ ใช่ไหม อ้าวมีเต่าว่างหนึ่งก็ยิงทิ้ง <laughs> เอ่อ อะไรดี โอ้ไม่ การ์ดหลบ อ่ะ ไป เออ สแต็กเจอร์ อืม อืม เออ เออแสะ สแต็กเจอร์ไป สแต็กเจอร์สอง แก้ว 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 มันไม่มีแสงเลยอ่ะ มันจะโดนหนักเนี่ยสิ อันนี้เราค่อยเพิ่มแสงก็ได้ ไป ไปสู้ <laughs> หนึ่ง สอง สาม ไม่ตายว่ะ อืม เดี๋ยวเธอหน้าเดี๋ยวก็โดนไฟเผาตายละ แค่นี้ตายหนึ่ง โอ้ ไม่ตายเหลือเหลือหนึ่ง เหลือไว้ทำไมวะน่ะ อ้าวระเบิดมาดิ <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียละ ต้องเอาให้ตายให้ได้อะ อืม เออ ตาย อืม โอ้ระเบิด <laughs> เรียบร้อย ระเบิดหนึ่ง ต้องหาการ์ดฟัน Stay at night โอ้ อืม อืม เออ ไป อืม ฟัน แทง อีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว ฟัน ฟัน เออ แฟกเจอร์ นั่นแหละ เออ สวย แก้ว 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 ฟันไม่ สวยชนะละ จบละ เกมละ easy easy busy ฮ่าฮ่า Musician of Bremen แต่ตายหนึ่งในเรือตายไม่เป็นไรหรอก
뭐야? 엔젤라 어떻게 된 거야?
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น แองเจล่า เกิดอะไรขึ้น
그 피는 넌 피를 흘릴 수 없는 몸이었잖아.
เลือดเหรอ ฉันคิดว่าเธอเป็นเครื่องจักรเพียวๆสิ
그러게. 게다가 원래 몸이라면 이 정도 충격은 영향을 주지 않을 텐데.
ฉันเองก็แปลกใจเหมือนกัน แรงกระทบขนาดนั้นไม่น่าทำให้ฉันสะดุ้งด้วยซ้ำ
맞은 곳은 괜찮아?
เธอสบายดีใช่ไหม เจ็บมากไหมล่ะ
아직 문제는 없어. 하지만 맞는다는 것은 굉장히 아픈 거네.
ฉันน่ะยังสบายดี แต่แค่เห็นแล้วเจ็บใจที่โดนเท่านั้น
설마 진짜 인간에 가까워지고 있는 거야?
เป็นไปได้ไหมว่าเธอเข้าใกล้ความเป็นมนุษย์มากขึ้น
자유에 가까워지는 모습 중 하나겠지. 걱정할 필요 없는 수준이야.
มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าฉันเข้าใกล้อิสรภาพ ไม่ต้องเป็นกังวลขนาดนั้นหรอก อือแองเจล่าเลือดออก